สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับช่องพากินพาแซ่บครับพี่น้อง วันนี้มีเมนูข้าวมันไก่ครับพี่น้อง จานใหญ่เบิ่มเทิมนะครับ เรื่อง
มีแต่แกลงมาล่าง
ไก่เน้นๆครับ ครับน้ำจิ้มรสเด็ดฝีมือเมียครับ ครับน้ำซุปมันฮ้อน เห็นมั้ยพี่น้อง เอาครับ
เจ้าเสียบอยู่กินข้าวนี่
มาครับมากินกันแซ่บๆเลยพี่น้อง
ว่างจะไปบ้านของเจ้า ห้องพักนี่ก็เป็นของเจ้า
จิ้มครับ
พี่บอกว่า อ้ายถามใจเจ้าของคักๆแล้วว่า อ้ายฮักไผกันแน่
ซุปมันฮ้อนครับ
ใจด้วยนะพี่น้อง
อ้ายมันบาดใจ
คนให้หมดเลย คนอ่ะ
ที่
ใส่ซีอิ๊วหวานนิดนึงครับพี่น้อง โอ้โห
อ้าย ถ้าอ้ายบ่ถามอ้ายสิมีคำตอบบ่
แกงครับ มาครับพี่น้องแซ่บๆกันครับ ครับ เลือดครับ น้ำจิ้มซื้อมาเด็ดครับพี่น้อง ราดไปลงไปเลยครับ ครับ <coughs> ไก่เน้นๆครับแซ่บๆกันพี่น้องครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาจากไหนจ้าคุณพี่นอนล่ะ
ครับ พี่น้องก็มาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามครับกด Subscribe ด้วยพี่น้องด้วยครับ คลิปนี้สั้นๆ ขอตัวไปกินข้าวกันครับพี่น้อง กินให้พี่น้องเบิ่งแซ่บๆซ้ำนี่แหละครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ว่าจะเป็นเมนูหยังคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ